บาร์เซโลนาส่งบอลตุงตาข่ายได้ในนาทีที่ สิบ จากการของโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้แต่ว่าถูกจับล้ำหน้าเจ้าถิ่น จึงยังไม่ได้ประตูออกนำอีก สี่ นาทีถัดมาบาร์เซโลนามีโอกาสอีกครั้งเอริก กาเซียจ่ายบอลให้เคราร์ด มาตินกดด้วยซ้ายหน้าเขตโทษบอลเข้ากรอบแต่ยังไม่ดีพอที่จะผ่านมือมิชาเอล เซเทเรอร์นายทวารทีมเยือน นาทีที่ ยี่สิบเอ็ด แฟรงก์เฟิร์ตช็อแฟนบอลเจ้าถิ่น ด้วยการเป็นฝ่ายออกนำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ จากการเล่นโต้กลับนาธาเนียล บราวน์ดีดบอลขึ้นหน้าไปถึงอังกาคนาฟเกี่ยวบอลลุยเข้าเขตโทษก่อนซัดด้วยซ้ายผ่านมือโจนกาเซียเข้าประตูบาร์ซ่าลุยต่อมีโอกาสอีกครั้งในนาที สามสิบหก โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้จ่ายให้ราฟินญาส่งระยะไกลแต่ก็ไม่เข้ากรอบตามเคยช่วงทดเจ็บบาร์เซโลนามีโอกาสอีกครั้งจากฟรีคิกราฟินญาเปิดไปให้เลวานดอฟสกี้ได้โหม่งแต่บอลก็โด่งข้ามคานก่อนจบครึ่งแรกที่ทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตบุกนำหนึ่งถึงศูนย์ครึ่งหลังเริ่มมาห้า นาทีบาร์เซโลนาตามตีเสมอ หนึ่งถึงหนึ่ง ได้สำเร็จมาร์คัส แรชฟอร์ดที่ลงสำรองครึ่งหลังได้เปิดบอลจากซ้ายเข้าเขตโทษชูกุนเดวิ่งสอดเข้าโขกระยะไม่ถึงสิบหลาเข้าไปอย่างเด็ดขาด